สวัสดีครับ FC วันนี้เชิญชมพระซุ้มกอนะครับ มีคราบกุมีแร่ธาตุกายสิทธิ์เต็มองค์พระนะครับ องค์นี้ อยากให้ทุกท่านนะครับได้แวะชมนะครับ ความสวยสดงดงามอยู่องค์หนึ่งที่ขึ้นชื่อมีกูไว้ไม่จน สำหรับองค์นี้นะครับ มีมูลค่าทางจิตใจมหาศาลนะครับ ไว้ให้ทุกท่านได้ชมนะครับ ด้านบนเป็นเหลี่ยม สวยงามด้านข้างกรอบเรียบ ด้วยการตัดตอกแล้วก็ มี คราบขี้เบ้านะครับ ตามร่องแขนพระนะครับ แล้วก็ด้านข้างดูมีเม็ดแรกค่ากายสิทธิ์นะครับ โอ้โห สวยงามมากนะฮะ เชิญชมนะครับ ผมเชิญชมทุกท่านนะครับ นี่ดูเม็ดแร่นะครับ มีแร่มะขามนะครับ มีคราบกุ นะครับ ที่ขึ้นตรงลายกระหนกขอบข้างนะครับ นี่เห็นไหม โอ้โห ยิ่งซูมยิ่งชัด